ใครมีลายเซ็นจะได้มาอีก
เฮ้ยพี่
เอาไหมชื่อให้หน่อยได้ไหม อันนี้ของใครครับ มิเชอร์
จริงเหรอ
เชอรี่ก็ได้
เอาเชอรี่ง่ายๆเนาะ
ปากแห้ง
อ่ะปากแห้งเหรอ
พี่ฟ้าเขียนแค่ L ก็พอ ใครเขียนไง
ก้อยก้าได้ยังไง
อะไรอ่ะ
ฟ้าเขียนแค่ L ก็พอ L yes ขอบคุณครับ ทัน
T H
ที่ถ่ายรูปสวยๆอะพี่ฟ้าทันนะ จริงเหรอ ป้าก้อยได้ยังป้าก้อยก้อยก้าวอะ
อะไรนะคะ
เรียกสำรานอีกเหรอ
อันไหนคะ
สองสอง ก็ไม่มีแล้ว อ้าวเบน
ลายมือเหมือนหมอมาก
พี่ฟ้าคะ พี่ฟ้าคะพี่ฟ้าคะเชียร์ส่ง full support มาให้นะคะ ยี่สิบสองพัน
ก่อนก่อน
สามสิบ
ไม่ต้องเขย่า ปูเอง
ส่งหน่อย
ได้แล้วค่ะ